สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการปลูกพันธุ์ผักกาดขาวปลีค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตและการห่อปลีบอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านี้จะไม่มีการห่อปลีบ หรือห่อน้อยลงและคุณภาพไม่ดีคือปลีบหลวม โดยสายพันธุ์ของผักกาดขาวปลีบนี้แบ่งตามลักษณะของปลีบได้เป็นสามพวก คือ
หนึ่ง พวกห่อปลียาว รวมทั้งพันธุ์ที่มีหัวตั้งตรงสูงและลูกไข่ได้แก่ พันธุ์ผักกาดโสภณหรือผักกาดขาวฝรั่ง สอง พวกปลีลม รวมทั้งพันธุ์ปลีบ้านทางสวนบน มักเป็นพันธุ์เบาอายุสั้น สาม พวกปลีหลวม ส่วนใหญ่เป็นผักพื้นเมืองของเอเชีย พวกนี้มักไม่ห่อปลี ปลูกได้แม้อากาศไม่หนาว ฝนตกชุก ได้แก่พันธุ์ผักกาดขาวใหญ่ อายุ สี่สิบห้า วัน ผักกาดธรรมดา อายุ สี่สิบ วัน ในปัจจุบันจะลดปริมาณการปลูกลงไป เนื่องจากสู้พันธุ์ผักกาดขาวห่อปลียาวไม่ได้ ในด้านความอร่อย น่ากิน และยังรักษาได้น้อยกว่า ชื่อพันธุ์ผักกาดขาวปลีที่ชาวสวนใช้กันก็มีตราดอกโบตั๋น ดางช้าง ตราเครื่องบิน ตราเครื่องบินพิเศษ พันธุ์เทียนจีน ซึ่งเมล็ดที่มีความงอกดี ส่วนพันธุ์เทียนจีนเบอร์ ยี่สิบสาม เป็นพันธุ์ที่ทนร้อนได้ปานกลาง
วิธีการปลูกผักกาดขาวปลีในกระถาง หรือสามารถนำไปปลูกลงดินได้ด้วยวิธีเดียวกัน เตรียมดินปลูกโดยขุดดินตากแดดอย่างน้อย สิบสี่ วันเพื่อกำจัดโรค แมลงและวัชพืช ใส่ปูนขาวอัตรา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อตารางเมตร ทิ้งไว้ประมาณ สิบ วันใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก เก็บเศษวัชพืชออก ตากจนแห้งและดินเย็น ไม่เกิดแก๊สก็ถือว่าใช้ได้สำหรับการปลูกลงแปลงปลูกมีข้อควรระวังดังนี้
หนึ่ง ช่วงการเจริญเติบโต ระวังธาตุโบรอน ซึ่งจะแสดงอาการกาบใบแตกเป็นรอยดำ หากเปียกจะเกิดโรคเน่าและจำหน่ายไม่ได้ โดยฉีดพ่นทุกสิบวันหลังจากย้ายปลูก สอง ระวังโรคใบจุด ที่เกิดจากเชื้อ ที่สามารถระบาดได้อย่างรวดเร็ว และทำให้ใบเป็นจุดเล็กๆ ไม่สามารถจำหน่ายได้ สาม ระวังการแทงช่อดอกในช่วงอากาศโดยเฉพาะต้นกล้าที่ได้รับความเย็นจัดนานๆ เมื่อนำไปปลูกจะทำให้แทงช่อดอกได้ง่ายไม่เข้าหัว สี่ ไม่ควรปลูกซ้ำที่เดิม ห้า ในช่วงฤดูร้อน ควรให้น้ำโดยการปล่อยเข้าแปลง หากขาดน้ำ พืชจะชะงักการเจริญเติบโตโดยมีผลต่อการเข้าปลี สามารถดัดแปลงสำหรับการปลูกลงกระถางได้ และการให้น้ำสองวันต่อครั้ง ไม่ต้องให้จนดินชุ่มอาจเป็นโรคเน่าได้ การให้ปุ๋ยถ้าปุ๋ยเคมี ใช้สูตร สิบห้าลบสิบห้าลบสิบห้า หรือ สี่สิบหกลบศูนย์ลบศูนย์ แต่ไม่แนะนำควรใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักธรรมชาติที่ดีที่สุด หัวผักกาดขาว จะออกปลีเหมือนกัน โรคแมงศัตรูของผักกาดขาวปลีที่สำคัญในระยะต่างๆของการเจริญเติบโตคือ หนึ่ง ระยะกล้า สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวน สอง ระยะย้ายปลูก ตั้งตัว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน โรคราน้ำค้าง โรคใบจุด หนอนกระทู้ดำ หนอนใยผัก หนอนคืบ หนอนกระทู้ สาม ระยะเข้าหัว ยี่สิบแปดถึงห้าสิบห้า วัน โรคราน้ำค้าง โรคใบจุด โรคเน่าเละ หนอนใยผัก หนอนคืบ หนอนกระทู้ สี่ ระยะโตเต็มที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก วัน โรคราน้ำค้าง โรคใบจุด โรคเน่าเละ หนอนใยผัก หนอนคืบ หนอนกระทู้